สวัสดีครับ กับ วันนี้รับเข้าอีกหนึ่งคันกับ TOYOTA ALTIS อาการวิ่ง แล้วดับ เช็คโค้ดก็มี มีไฟรูปเครื่องโชว์ขึ้นโค้ด หนึ่งหกศูนย์สี่ เช็คโค้ดเจอก็เป็นเซ็นเซอร์ แข็งแข็งชาร์ปนะครับตัวหนึ่ง แล้วก็อีกอาการหนึ่งก็คือเขาไปเปลี่ยนปั๊มติ๊กมา ด้วย เนี่ย เปลี่ยนปั๊มติ๊กมา ไม่น่าจะตัวนี้ไม่น่าจะเป็นแท้นะครับ แล้วก็อาการก็สตาร์ทติดยากตอนเช้าด้วยครับ ตัวนี้เราแก้ไขให้แล้ว ตอนนี้กำลังสตาร์ทอยู่ มันมี เปลี่ยนปั๊มติ๊กตัวหนึ่งด้วย คือแรงดัน แรงดันไม่พอ สตาร์ท ปึ๊บแล้วก็รอบมันจะ เวลานี่มันจะตกแล้วก็จะเร่งขึ้นแต่ตัวนี้ปกติแล้ว เราต้องออกไปวิ่งทดลองทดสอบอีกทีหนึ่ง ว่าการวิ่งดับจะหายไหม ครับผมโอเคครับ